เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวัน วันนี้คือชีวิตใหม่นะ ลมหายใจใหม่ชีวิตใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ล่วงไปแล้วก็คือ เอาคืนไม่ได้ เป็นอดีตไปแล้วนั่นเอง วันนี้จึงเป็นชีวิตใหม่ลมหายใจใหม่จิตใจสดชื่น ตื่นรู้เบิกบาน เราต้องใช้กุศโลบายประกอบด้วยนะลูกนะ ใช้กุศโลบายก็คือสติปัญญาของเรานี่แหละ สัมมาทิฏฐิของเรานี่แหละ เป็นสติปัญญาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล่วงไปแล้วก็คือล่วงไปแล้วเอาคืนไม่ได้ วันนี้ต้องเป็นวันใหม่ที่สดใสกว่าเดิม การที่เราฝึกจิตฝึกใจให้ยอมรับ นะในปัจจุบันตรงนี้ให้อยู่กับปัจจุบันตรงนี้ นะ มันก็จะทำให้เราเข้าสู่ความว่าง คือมันอดีตก็เราก็ไม่เก็บมาคิดแล้วนั่นเอง อดีตก็คือเมื่อวานนี้แหละนะคะ หรือตั้งแต่เช้ามาถึงเวลานี้ นะ มันก็มีอะไรมากมายเข้ามาในชีวิตใช่ไหมตื่นมาเนี่ย จะต้องขนขวายเรื่องเข้าห้องน้ำนะคะ ชำระร่างกาย หาอะไรใส่ท้องนี่นะสำคัญนะ การที่หาโน่นหานี่ใส่ท้อง เพราะว่าท้องเรามันว่างแล้ว ของเก่าเราออกแล้ว ของใหม่เราต้องเอาเข้าไปอีก เพราะว่าร่างกายมันก็ใช้ไปตลอดเวลาเลย นี่แหละ มันเป็นชีวิตประจำวันของเรานะ ถ้าเรา นะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ มันก็จะอยู่ตรงนั้นนะ มันเป็นเรื่องปัจจุบันนั่นเอง การหิว การกิน การอยู่นะคะ รู้สึกอะไรขึ้นมาคือปัจจุบันนะ ส่วนที่อดีตล่วงไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็เราก็ไม่ต้องเก็บมาคิดแล้ว ตั้งแต่เช้ามาถึงเวลานี้เราก็ไม่ต้องเก็บมาคิดแล้วนั่นเอง เพราะว่ามาอยู่กับปัจจุบัน เราก็มา ขมแมวทองยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มอยู่อย่างนี้เสมอเสมอ มันก็อยู่ปัจจุบันนะ ตรงนี้แหละปัจจุบันคือตรงเวลานี้แหละเวลาที่เราสูดลมเข้า ปล่อยลมออก สูดลมเข้าปล่อยลมออกแค่นี้แหละปัจจุบันนะ หูเราได้ยินไหม มันจะได้ยินเสียงวิ่งวิ่งวิ่ง เหมือนเสียงจิ้งหรีดเลยนะ มันจะออกในหูเรานี่แหละ มันไม่ใช่เสียงจากข้างนอกนะ เป็นเสียงข้างในนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเรามีสติและจิตอยู่ในร่างกายนะ เป็นปัจจุบันล้วนๆเลยหูเรานี่นะ มันได้ยินเสียงอะไรออกมานั่นแหละ มันไม่ใช่เรื่องอดีตหรือเรื่องอนาคตแล้วนะ เป็นเรื่องปัจจุบันที่มันดังออกมา ผิวของเราสัมผัสกับความเย็นของอากาศ นะคะ ความเย็นความหนาวหรือความร้อน เวลามีเจอแดด ผิวของเราเจอความร้อนเรารู้สึกร้อนใช่ไหม นะ เวลาอากาศเย็นๆมากระทบเรารู้สึกหนาวใช่ไหมนั่นแหละปัจจุบันนะ ขณะนั้นแหละ พอถ้าเรารู้รับรู้ว่า สลายตนะของเราขณะนี้น่ะ ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจน่ะมันกระทบกับสิ่งที่เป็นปัจจุบัน ตาเราก็เห็นสิ่งที่เรามองเนี่ยต้นไม้เราก็มองเห็นสีเขียวเนี่ยเห็นต้นไม้เห็นสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเรานี่แหละ หูก็ได้ยินเสียงที่มันออกมาจากข้างใน นะในร่างกายนี่นะมันถึงจะเป็นปัจจุบัน นะ แล้วก็อาจจะมีเสียงข้างนอกรอบนอกบ้างแต่ว่าเสียงข้างนอกพระพุทธองค์บอกว่าไม่ต้องไปใส่ใจให้ใส่ใจเสียงข้างใน มันจึงจะทำให้เรา ฝึกอุเบกขากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นเอง นะถ้าสิ่งภายนอกเป็นส่วนประกอบเป็นสิ่งรองไปนะ ทั้งตาหูจมูกเราได้กลิ่น กลิ่นแดดใช่ไหมกลิ่นดินกลิ่นต้นไม้กลิ่นธรรมชาติตรงนี้ใช่ไหม หรือว่าถ้าเราอยู่ใกล้สถานที่โรงงานหรือว่าที่มัน เผาอะไรเราได้กลิ่นปกติตรงนั้นถือว่าเป็นปกตินั่นเองเป็นธรรมชาติที่อยู่ปัจจุบัน รสรสชาติของธรรมะที่เรากำลังดื่มด่ำอยู่ขณะที่เราสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเนี่ยมันจะดื่มด่ำรสชาติของธรรมะคือความสงบนะ ความสงบสุขความว่างนั่นเองนั่นคือรสธรรมะนะ รสธรรมะจะไม่ใช่เสียงรูปรสกลิ่นเสียงอะไรที่มันเป็นเสียงของเทคโนโลยีหรืออะไรนะแต่เป็นเสียงธรรมชาตินั่นเองนะคะรสธรรมชาติความว่างความผ่อนคลายสบายๆจิตใจเบิกบานอันนี้คือรสพระธรรมนะ รูปรสกลิ่นเสียง กลิ่นว่าไปแล้ว รสว่าไปแล้ว นะรูปว่าไปแล้ว เห็นไหมทั้งหมดเลยแม้แต่มโนทวารเรานะ ขณะนี้ถ้าใจของเรานะไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น บางสิ่งบางอย่างเป็นสังขารเป็นอนุสัยผุดขึ้นมาเราก็แค่รู้แล้วก็วางไปนั่นเอง นะ มโนทวารสมมติว่าเราปฏิบัติอยู่แล้วเราเกิดความเจ็บขึ้นมาเกิดความชาหรือคันขึ้นมาอันเนี้ยคือของจริงที่เรากำลังเผชิญอยู่ ยอมรับความจริงว่าเราคันเราเจ็บเราปวดแล้วก็ยิ้มให้มันอุเบกขาวางเฉย เรามาฝึกไม่ให้มือเราไปเกา ฝึกไม่ให้จิตของเราไปโกรธในสิ่งที่เกิดขึ้นนี่นะ มันเป็นมโนทวารที่เราไปสัมผัสนั่นเองนะคะสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มันผุดขึ้นมาในในร่างกายในจิตใจนี่แหละเรียกว่าเราอยู่กับปัจจุบันนะ เราอยู่กับปัจจุบันขณะเผชิญกับความจริง แล้วเราก็ไม่ปรุงแต่งนั่นเอง เพราะว่าเรารู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้รูปรสกลิ่นเสียงเหล่านี้คือ เป็นไตรลักษณ์ เป็นของไม่เที่ยง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะ พอเราคิดได้ตรงนี้นะคะ ปรับจิตปรับใจได้ตรงนี้ เราจึงไม่โกรธนั่นเอง เราไม่โกรธไม่หงุดหงิดไม่ส่งจิตออกนะคะ ไม่หาเรื่องหาราว มันก็จะไม่สร้างสังขารใหม่นะ อะไรก็แล้วแต่ผุดขึ้นมามันก็จะดับไป สัญญาต่างๆ อาจจะเป็นบุคคลผุดขึ้นมานะ เห็นหน้าพ่อแม่ นะ ญาติพี่น้อง ครูบาอาจารย์ หรืออะไรก็แล้วแต่ผุดขึ้นมาในมโนทวารของเรา เราก็เห็นแล้วก็วางไปนั่นเอง คือคำสอนนะ เห็นแล้วก็วางเฉย เห็นแล้ววางเฉยนี่แหละ นะ จึงเรียกว่าเราอุเบกขานั่นเองนะคะ เรายิ้มให้มันนั่นเอง เรายอมรับความจริงตรงนี้ ถ้าเราฝึกอย่างนี้เป็นประจำนะ จิตใจของเราจะไม่แบกอะไรทั้งสิ้นนะคะ มันจะโล่งโปร่งเบาสบาย อะไรเกิดแล้วก็รู้เลยว่าสิ่งไหนเกิด ก็ยิ้มให้มัน มันก็จะดับไปนะ มันจะไม่ฝัง มันจะไม่บังบันทึกนั่นเอง เรียกว่าไม่สร้างสังขารใหม่นะ จิตของเราก็จะโล่งโปร่งเบาสบายตามเหตุการณ์สถานการณ์นั่นเอง อะไรเกิดมันก็ดับไป อะไรเกิดมันก็ดับไปตรงนี้นะ อันนี้คือสัจธรรมความจริงที่พระพุทธองค์สอน ถ้าเราอยู่อย่างนี้แหละกับปัจจุบันขณะตรงนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆตลอดเวลา แค่นี้นะการปฏิบัติธรรม การเจริญในธรรม การอยู่ในกรรมฐานทั้งสี่ ก็คือมีสติและจิตอยู่ในฐานทั้งสี่ คือกายเวทนาจิตธรรม รู้ทันว่าอะไรเกิดขึ้นก็ยิ้มให้มันนั่นเอง รู้ทันนะคะ รูป รู้ทันเวทนา รู้ทันสัญญาสังขารวิญญาณ แค่นี้แหละ รู้ทันขันธ์ห้า ที่ประกอบเป็นตัวเรานี่นะ รูปขณะนี้เรานั่งอยู่ใช่ไหม หรือเราเดินเรายืนเรานอนนะ เรารู้อยู่ว่ารูปของเราขณะนี้เดินยืนนั่งนอน นะ เวทนาของเราเกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกของเราโล่งโปร่งเบาสบายไหมหรืออึดอัดขัดเคือง หรือว่ามีอะไรกังวล ก็รีบรู้มันนะ รู้มันแล้วก็ถ้าอะไรที่มันหนักหนาสาหัสกลับมาสแมวท้อง ยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่ตรงนี้นะ นี่แหละเวทนาทั้งความรู้สึกในจิตใจและเวทนาที่ร่างกายมันก็จะดับไปนั่นเอง เพราะว่า มันเกิดมาก็ไม่เที่ยงนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นเอง คำสอนก็สอนอย่างนี้ แล้วแม่ก็พิสูจน์มาด้วยนะคะ ที่นำมาพูดนี่เพราะว่าพิสูจน์แล้วนั่นเองนะคะ รูปเวทนาสัญญาก็คือความคิดเรานี่นะ เวลาอะไรผุดขึ้นมาสัญญาเมื่อวานนี้ หรือว่าเรื่องอะไรอดีตผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเนี่ย มันก็แค่ผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไป มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ มันเป็นเรื่องเก่านะ นะ เรื่องใหม่ทั้งนั้นเลย เออ เรื่องเก่าทั้งนั้นเลย เรื่องเก่าๆที่เราผ่านมาแล้วนั่นแหละมันผุดขึ้นมาเรียกว่าสัญญานั่นเอง มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ถ้าเราไม่ไปคิดปรุงแต่งต่อมันก็จะดับไปดับไปดับไปไม่สะสม memory ของเราก็ไม่เต็มนะ มันจะว่างอยู่งั้นแหละ ก็คือเข้าสู่จิตว่างนั่นเอง สังขารไม่มีแล้วเพราะว่าเราไม่ปรุงแต่งนั่นเองนะคะ เมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขารนะไม่ไม่ปรากฏไม่ปรุงแต่งวิญญาณมันก็จะสงบนะ วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันก็รับรู้แค่วางไปรู้วางรู้วาง ตาเราหลับอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องไปหาเรื่องอะไรแล้ว หูเราก็ได้ยินเสียงวิ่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 งอยู่นั่นน่ะนะเสียงธรรมชาติภายใน นะถึงเสียงภายนอกเราก็ไม่เป็นไร นะจมูกเราได้กลิ่นอ่าก็ได้กลิ่นธรรมชาติ ถ้าเราท่านนั่งท่ามกลางธรรมชาติ หรืออยู่ในห้องแอร์ก็ได้อาจจะได้กลิ่นน้ำยาแอร์หรือได้กลิ่นคนมากมายก็อาจจะเป็นกลิ่นเนื้อกลิ่นตัวก็อุเบกขาวางเฉยไปเท่านั้นเอง รสชาตินะคะรสพระธรรมนั่นเองนะคะ เสียงก็คือเสียงจากหูรูปรสกลิ่นเสียง มันก็ไม่มีอะไรสะสมใหม่เลยค่ะไม่สร้างสังขารใหม่ มันก็จบนั่นเอง อยู่ในลมหายใจอยู่ในลมหายใจอานาปานสติก็ทำให้จิตว่าง พอจิตว่างติดต่อกันต่อเนื่องต่อเนื่องมันก็เป็นว่างถาวรนั่นเอง ว่างติดต่อกันหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนตลอดไปเลย เราก็ไม่สร้างสังขารใหม่ สังขารเก่าก็หมดไปหมดไปหมดไป เราเข้าสู่นิโรธกิเลสดับดับถาวรเป็นนิรันดร เข้าสู่จิตอิสระจิตว่างจิตนิพพานจิตเกษม หรือจิตห่างไกลจากกิเลสนั่นเองนะคะ นี่แหละลมหายใจทำให้เราเข้าสู่จิตห่างไกลจากกิเลส หรือจิตนิพพานจิตอริยจิตพุทธะนั่นเองค่ะ